สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสุขุมคน
ชุดซีเกต เอาแพมเพิร์สมาคืนด้วย
ชุดใหม่ครับโชว์อะไรเอ่ย
แล้วก็ผ้าสีแดงเอามาคืนด้วย
มาดูกันนะ เดี๋ยวให้แอดมินถ่ายนะคะ
ค่ะ
ให้แอดมิน
โชว์ใหม่ของวันนี้
อันไหนใหญ่อันไหนหน่อย
มีแค่สองบลูอันนี้ก็ดูทุ่งใหญ่ๆอันนี้เราจะเป็นใส่หน่อย
อันนี้กับพอดีฉันอยู่
หน้านานเดี๋ยวเอาไปแจกเองเดี๋ยวขอเห็นไปก่อนสักชั่วโมงหนึ่ง
เขียวอึมหลึมมาเลยมื้อนี้
ลองเลยค่ะ
เว้าในเด้อเว้าในเด้อแอดมินก็ได้
กางเกงไซส์ใหญ่เท่ากันหมด มันเป็น
ก็เสือน่าจะใส่เดียวกันเมื่อเดี๋ยวมันจะมาซ้ำกันหมดเลย
มันมีกี่อันแม่ สามชิ้น
แต่ว่าตัวฉันใส่น่ะใหญ่อยู่เด้อ
เอาแพมเพิร์สมาคืนแล้วก็ผ้าแดงมาคืน
โอ้แต่ซ้ำกันล่ะ
เออเขาก็ซ้ำกัน
ชุดเซตเอนะคะ
ซ้ำกัน
อืม
แต่ว่าเสียงซ้ำกันบ่แม่นบ่เฮ็ดดีเฮ็ดเดเอามาลองหน่อย
อ่ะฝากหน้าเสือ เพิ่งเอาไปเดี๋ยวเอาไปแจกเอง
ไปเลือกเลยนะคะ
เอา
ตลาดนัดบ่นี่
ตลาดนัด
ตลาดนัดเด้นี่
งานสักที
อุ้ยได้อยู่
ไปเอามา
ใส่ได้
อันนี้เอามา อันนี้เอามาทั้งนี้
อาจจะใหญ่ไม่พอสำหรับน็อตไง
ใหญ่
แล้ว
อืม
เอายกแขนด้วยเอา
กำลังลองชุดลองใจนะคะ
แต่ว่าอันนี้คิดว่าน่าจะไซส์เดียวกันไซส์เดียวกันอยู่
อันนี้ไงอยู่ได้อยู่
อันนี้ก็ใหญ่อยู่
หน้านางเด้แม่
เออเดี๋ยวใจอยู่ดอกเออ
นาน่าเขาติดตัวมัน อันนี้ใหญ่
ได้นี่ก่อนใช่ไหมแม่
แต่ว่าว่าแต่กูแซงเก่งได้กูก็ดีใจแล้วล่ะว่าเป็นแพมเพิร์ดแล้ว
เดี๋ยว
เบิ่งแม่บัดนี้
เอาแดงๆมาคืนแล้วก็
เบิ่งเขาว่าใหญ่ๆใส่เบิ่งกูบัดนี้
เกงแพมเพิร์สเอามาคืนเลยแต่หน้านาง
หลวม
เขาว่าใหญ่ๆผักกูก็เตบเซฟอยู่สิ
หลวม
ให้ตก
เครียด
บูชาแม่ใบสีไงพญานาคอย่าเพิ่งเอาตัวนี้บอก
พญานาคค่ะ
พญานาคต้องเข้าไหมนี่
หนึ่งสองสาม สามสองสามแต่ว่าตัวนี้นะเอามาที่เละๆไม่อยู่ตัวยานเอาไว้เดิน
เคี้ยวแบบนี้นี่
แต่ว่าส่งนี้ได้แล้วล่ะ
รถพระก็เพิ่งมานะคะ
กางเกงใส่ได้อยู่
องค์แม่ใบสีเอามาใส่ออกไปนะ
เจ๊ปอใส่คุมงาน
มันบ่ใส่บ่ได้ก็บ่ต้องซื้อมาให้กู
มอไซค์ซุ่มอยู่นี่ล่ะ รถเทสเทสวา
หน้านะ
พี่น็อตใส่ได้ไหม
ใส่ได้อยู่บ่
บ่หัดแล้วเพื่อนเสียหัว
บออันนี้มันเป็นเก่งอันนี้เก่งนะ
คือจะกางเกงผู้เฒ่าเดี๋ยวละ
อุ้ย
ยังว่า
เออน้องคือขึมมาแท้
ไปสักอย่างสองอย่าง
ขึ้นมาและเหลืองมาและ
อ่า
ได้เสือ เซตเอเซตเอ E F
บรรยากาศการแจกชุดนะคะ
ว่าเราไปให้เมียมึงด้วย
นี่ค่ะเราเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนชุดนะคะ ชุดศรีสะเกษตัดใหม่ ๆนะคะ
เอาจะไปให้เมียมึงด้วย
ของผู้ชายนะครับ
มาแถวหน้าเอามาคืนเนี่ย เอามาคืนแค่นี้ นั่นแหละ ถูกแล้ว แล้วหน้านางอยู่ไหนวาง เอาไปแต่เสื้อกับกางเกงก่อน หน้านางเดี๋ยว
อย่างที่มีหอดธง
ก่อนโชว์จะแสดง
ที่มีหอดธง
ธงไรฝนไงธงไรฝน
เอาไปแค่เสื้อกับกางเกงก่อน มาเอาให้ผัวมึง เอ้า
อ้าว
ยังอีก
ให้รถพักรถถือมานี่ อันของไพ่นี่
แดนเซอร์เขานั่ง
แต่คือว่าไปหุ่น
ถูกแม่ว่างตูยกตู
ง่ายง่าย
ยกยกยกง่าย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 
บุญใหญ่น้องบุญใหญ่อย่าไปเต้นบอร์ดน้องบุญใหญ่
มาพี่ตาลาเฮามาพี่
ก็เลยมาแจกอยู่เต็นคน
หนูเก็บให้หน่อยเร็วว้าย
ว้ายเหลี่ยมเหรอ
แมนบอผ้าเหลือมบอบางหนึ่ง
น้องเหลี่ยมแล้ววะหันนี้
ป้าเหลี่ยมป้าเหลี่ยมป้าเอา ของใครนี่
วางเลยเจ๊
ของอีเซอร์มีน เอารีบเลือก
ไปเอาโทรศัพท์เข้ามาเห็นอย่าง
มันว่างอยู่นี่แหมเซตเอเซตเอเดี๋ยวรถนั่งกับเขาอีกดิ
ตีลังกาจะนอนเลยโอ้ยหนู
น้องต่อนะคะ
ยังไม่อยากเข้ากล้อง หน้าสดค่ะ
ออกข้ามโค
หน้าสด
น้องต่อนะคะ
หน้าสด
สิว่าอยากอายอิหยังหนาโสด
ยุยมาเอาชุดไหมอุ้ย
ไม่ค่อยมั่นใจ
มึงตากก็โม
อืม
มันเอาแล้ว
หน้านางเดี๋ยวเอาไปให้ค่ะ
มาใหม่นะคะ น้องต่อ
ใช่ค่ะ
เอาไปแต่เสื้อกับกางเกงวางค่ะวาง
อุ๊ย ก็สิซูมไกลโพด
แถวหน้าก็เอามาคืนด้วยเนี่ยสามชิ้นเนี่ย
ของเก่าแล้วดีล่ะ
อันไหนคะนี่แหละเก็บคืน เอาไปเป็นชุดสปอนเซอร์
แม่แม่
เอาสีส้มแม่
เพลงอะไรดี
เย็บ
เอาลงเพลงอะไรดี
มาเอาสูตรก่อน
มันไม่มีอะไร
เอาแล้วเหรอ
สปอนเซอร์อันอะไรนะนี่แคมเพิร์ดนะนี่
อะไรอ่ะ แพมเพิร์สเด็กเหรอ
ใช่จ้า
อันนี้มันต้องเป็นสิบเนาะใส่สิบ
เออ เออ อุ้ย จะเป็นว่าหาอย่างย่ามหนีบู
เอามันเต้นได้แหละแม่สุดเก่ายังสิล่ะ
อ่ะ
อีโมเออเอาให้อีโมก่อนลูกสาวกูอีโมตัวหน่อยดอกนะ
เซตเอเป็นในหมดค่ะ
นี่ไงมาแล้วต่อมาแล้วนี่นี่ไงอีแบ็ก
มาแล้วนะครับ
อีแบ็กอีโชค
เดี๋ยวคืนแค่สามชิ้น
ไอ้เต้าครับ ไอ้เต้าเซตเอครับ
ซื้อมาทำไม
มาเอาชุดนะครับ
แล้วสีส้มก็ไม่เอามาคืน
ทีมทีมเดียวกันเบิร์ดเลยบอก
โอ้ใจเย็นใจเย็น ชื่อไว้
ทีมเดียวกันหมดเลยค่ะ
ของลูกสาว
เอาแต่เสื้อกางเกงไปก่อนด้านนางอย่าเพิ่ง
เอาผู้ใดนี่
ของอีลูกสาวฉันอี
อีโม
อีโมได้บอได้บอ
น้องแบ็คนะครับ
ต้องได้ดิ
บอกคือรุ่นแท้
น้องแบ็คนะครับ
ได้อยู่เฮ้ยคือหลุ่นแท้
เขาไปเห็นหนูขึ้นใส่ยังวักหนูใส่กางเกงบ่ได้เด้อ
คือหลุ่นแท้ มึงรุ่นเสือก่อน นี่มึงต้องหาเสือก่อนเดี๋ยวกูหา มึงใส่กางเกงก่อนเดี๋ยวกูหาเสือให้ กูร้องไห้
โอ้ยเย็ดเสื้อเราเมื่อยเถอะ
บอแต่ว่าเสือมันได้อยู่
แพมเพิร์สสาวนะคะ
เพื่อนได้อยู่
แพมเพิร์สด้วยนี่
อะอะ
เจ๊เดเอาเพมเพิร์ดมาคืนด้วยค่ะ สีส้มน่ะกับผ้าสีแดง
ใส่ลองเบิ่งได้ฉันใส่ได้เธอต้องได้
ได้แมนบอ ได้ได้แค่นี้แมนบอ
เอาก็ใส่หัดกว่าหมูแถพูดเขาก็ใส่ขึ้นหลวม
มันตีกางเกงเดซาลา
โอ้ยจะออกจะไป
เอาเสื้อส้มชุดส้มมาคืนแล้วก็แพรมา
เจ้าหน้าที่เหรอ
แปดสี่สิบสามสี่สิบสี่
เออเออเดี๋ยวจะปิดแล้ว
อืม
อ่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สำเร็จเลยด้วยค่ะเป็นเดี๋ยวเรามาดูกันบนเวทีนะครับ โชว์อะไรชุดใหม่โชว์ใหม่เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน อ่าคลิปนี้เอาไว้สำเร็จแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย.